ว ก เจ จ ป U K ว อ เอ ห เป โอ อุ โอ เป
เรื่อง
เจ
มาตรา
ป เจ
ตัว
ว
สะกด
ว อ
สะกด
ว ก
ตาม
ก
มาตรา
ก
ข้อหนึ่ง
เจ
คำ
ตาม
ที่
เจ
สะกด
ก กุ
ด้วย
ว
มาตรา
ก ก
ตัว
ว
สะกด
จกุ ป
กง
ว
คือ
เจ
หาง
เอ
ปริง
ป
ธง
โต
แรง
เจ โต
สอง
ก เจ
ที่
เจ เจ
สะกด
กกุ
ด้วย
ว
มาตรา
ก
ตัวสะกด
กโต
ตัว
ว
สะกด
กโอ
แม่กม
ปะโก
คือ
เจ
ออม
โอ
แต้ม
แต
งอม
กอม
โสม
ว
ลม
ก จ เอ ต เจ เจ
กด
ว
ด้วย
ว
มาตรา
ก เจ ว เจ
กด
ก ป
เกย
เจ
ตอบ
เจ
ตอบ
ก
ถ่าย
จ
คุย
จ
เปิด
เป
เผย
เจ
สง
ป
สัย
เจ
อร่อย
กโอ เจ กเอ ก ป
ด้วย
ว เจ
ตรา
เอ
ตัว
เจ ป ปะ
เกย
โก
ตอบ
โก
เปลว
เป
อ่าว
อา
จิ๋ว
ตุ ก
แมว
โอ เจ อา